ชวนคุยเลยแล้วกันเนาะวันนี้เราพูดคุยในหัวข้อแรกของเรานะครับว่ารู้ได้ยังไงว่าเราอยู่บนดอย อากาศมันหนาวหรือเปล่าช่วงนี้รู้สึกว่า ราคาหุ้นช่วงนี้มันช่างดูน่าตื่นเต้นอยู่เหลือเกินนะครับ แอบถามคนแรกเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วพีทครับ ปกติแล้วเนี่ยอยู่บนดอยบ่อยไหมครับ
ครับผม อะไรไหวนะอะไรไหวนะ
อยู่บนดอยบ่อยไหม
อยู่บนดอยบ่อยไหม อยู่บ่อยเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยเจ็บครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> ฮะ ไม่ถ้าไปเปิดดูในพอร์ตอะมันก็จะมีทั้งพวกที่ดอยกับที่ไม่ดอย
ทำไมอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะขาข้างหนึ่งอยู่ในเหวบ้างขาข้างหนึ่งอยู่บนดอยบ้างผสมผสมกันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
อื ม อืมอืมอืม
อืม
แล้วพยายามลงจากดอยด้วยวิธีไหนบ้าง
พยายามลงจากดอยเหรอ ถ้าเอาณ feeling ตอนนี้ผมคิดว่า
หรือว่ารอน้ำมันขึ้น
ฮะ
หรือว่ารอน้ำมันขึ้น
มัน ก
ก็เดี๋ยวถ้าน้ำมันขึ้นมันก็ลอยหมดอะ
็ คือถ้ามันไม่แย่จริงๆอะเท่าที่ประสบการณ์ผมนะถ้ามันไม่แย่จริงๆถึงขั้นที่แบบ ดูแล้วไปต่อยากอย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องที่เป็นหุ้นไทยอะถือในพอร์ตรู้สึกว่าแบบ โอ้โฮทำใจไม่ได้จริงๆเนี่ยเออผมอาจจะแค่ trim อาจจะ trim ออกไปสัก 25%เพื่อไปหาอะไรที่มันมีโอกาสเติบโตดีกว่า อาจจะใช้วิธีการทยอย trim นะไม่ได้ไปแบบอยู่ดีแบบ cut loss ทั้งก้อนไปแล้วก็โยกไปอันใหม่เพราะเราไม่รู้ว่าเรากำลังไปเจอดอยที่2หรือเปล่า เพราะงั้นผมก็จะค่อยๆทยอยไปสไตล์ผมนะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม แล้วสถานการณ์รอบวันนี้ล่ะเมื่อวานวันนี้เลยเนี่ย
วันนี้เหรอครับ
โควิดเนี่ย เราจะอยู่บนดอยกันนานไหม
ก็ถามว่าขายไหมอะ
คิดยังไง
ถามว่าขายไหมอะ คำถามถัดมาถามว่าแล้วขายทันหรือเปล่าอะ
อืม ขายไม่ทันอ่ะได้ขายไหมได้ขายมั้งไหมช่วงนี้
<laughs> อาขายไม่ทัน คือ เท่าที่ผมคุยกับนักลงทุนกับแล้วก็กลุ่มลูกค้านะเขาก็ไม่ได้บางคนมีความกังวลเยอะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ย ก็ บอกเออดีมาผมรอซื้อเพราะจริงๆมันเหมือนกับเป็นการคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งมันจะต้องมีโควิดนั่นแหละแต่ว่าเป็นระลอก2หรือระลอกใหม่ก็แล้วแต่เนี่ยคือมันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันเข้ามาเนี่ยโอเคข่าวจบ
อืม
จบแต่แค่ว่าคำว่าจบเนี่ยมันจะจบภายในกี่วันหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะวิ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นนักลงทุนณตอนนี้ผมคิดว่ารอจังหวะเข้าดีกว่า
อืม
งั้นผมไม่ได้กังวลอะไรนะตอนนี้ผมคิดว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้ซื้อดีกว่า
อ
อืมื
มน่าสนใจมากน่าสนใจมากเท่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 แล้วมองหุ้นกลุ่มไหนในการที่อยากจะเอามันเข้าพอร์ต
อืม
มีกลุ่มไหนเป็นพิเศษบ้างไหม
กลุ่มไหนเป็นพิเศษ ถ้าณตอนนี้ผมคิดว่าเรายังคงต้องอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ไปอีกสักระยะใหญ่ๆเลยถึงพอต่อแล้วผมคิดว่าภาพมันคงจะเหมือนกับในต่างประเทศที่พอมันเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้ววัคซีนไม่มาเนี่ยมันจะต้องมีล็อกๆเปิดๆล็อกๆเปิดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจอะไรก็ตามที่มันปรับตัวทันแล้วมัน อย่าง แล้วเราสามารถทำอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกไปออฟฟิศอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยอย่าง กลุ่มอย่างเนี้ยทุก อย่างไรดีอะพูดเป็นรายตัวกลุ่มที่มันเราเล่นเองอยู่เล่นอยู่ที่บ้านได้อะไรเงี้ย มันมีอะไรที่เราสามารถที่เราสนุกอยู่ที่บ้านได้มันก็มีโอกาสที่จะ เติบโตอะเอาง่ายอย่างสมมุติว่าธุรกิจเกมอะ ถูกไหมธุรกิจอะไรที่มันเป็น subscription ที่เรามีเวลาเยอะขึ้นแล้วเราก็ใช้บริการมันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยน่าจะได้ประโยชน์ อืม
อืม
มันก็จะมีหุ้นบางตัวที่น่าจะดีกับกลุ่มนี้แหละถูกไหม
ซึ่งวันนี้ก็บวกด้วย อื
วันนี้วิ่งกระจายไปเรียบร้อยแล้ว
ม อืม
<laughs> อืม
แล้วนอกจากกลุ่มนี้แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหม
กลุ่มอื่นเหรอถ้าณตอนนี้สิ่งที่ผมชอบนะที่ผมชอบเลยนะ
ที่ชอบกลุ่มที่ชอบ อืม
คือเจอรอบนี้ไปเนี่ย ผมว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์กองอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคงน่าจะโดนทิ้งอีกหนึ่งรอบแล้วตัวจริงๆถ้ามันไม่มีการทิ้งตอนนี้ยิวนี่ผมว่าอยู่ประมาณสัก เกือบๆ6%แล้วนะ
มี 5 ถึง
ยิวปันผลแล้วก็ปันผล
7 เต็มเลย
บางอันเยอะกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการทิ้งมาอีกรอบหนึ่งนี่ผมคิดว่าต้องเก็บแล้วนะ
อืม
เออ
น่าสนใจน่าสนใจ
อืมเป็นจังหวะที่ดีครับ
ตัวไหนอ่ะตัวไหนอ่ะ
เออชอบตัวไหนอ่ะ
เฮ้ยผมดูกองดูกองผมดูกอง
อ๋อดูเป็นกองดูเป็นกองกองอสังหา
ใช่ผมดูเป็นกอง
อืม อ่ะอันนี้เป็นประเด็นแรกเนาะประเด็นแรก LTF RMF ทีนี้ไม่มี
ครับ
LTF และ RMF กับ SSF ซื้อกระจายยังไงดีมีคำแนะนำไหม
ครับ อ๋อ ผมเชื่อว่าเอางี้ดีกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะมีอะไรอยู่ในพอร์ตอยู่แต่ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อ
นี่ อืม อืม
ลดหย่อนภาษีมาต่อเนื่องอะเชื่อว่าคงมี LTF ในพอร์ตอยู่เยอะระดับหนึ่งแหละเพราะฉะนั้นน่ะบอกได้เลยว่า allocation ในหุ้นไทยของคุณน่าจะมีเยอะแล้วเพราะฉะนั้น LTA ไอ้
อืม
SSF กับ RMF เนี่ยผมว่ากระจายไปต่างประเทศดีกว่า
อื
อืมเพราะงั้นผมก็จะกระจายไปต่างประเทศเลย
ม เลือก เลือก
ทีนี้คำว่ากระจายไปต่างประเทศเราจะไปลักษณะเป็น
เลือกยังไง อืม
global เลยไหมหรือจะไปเป็นเฉพาะ region ถ้าบางหรือว่าอาจจะเป็นเฉพาะประเทศไปเลยซึ่งอาจจะไม่ใช่ไทยอาจจะเป็นจีนไหมอาจจะเป็นเวียดนาม
อืม
หรืออาจจะเป็น กลุ่มเฉพาะกลุ่มไปเลยอย่างเช่นเทคโนโลยี healthcare ก็ได้แล้วแต่ชอบซึ่งผมคิดว่าโอกาสที่มันยัง
อืม
growth เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ แล้วผมคิดว่าน่าจะ growth ดีกว่าหุ้นไทยด้วย
อ่าฮะ
อืม หรือจะเล่นไปตามกระแสก็ได้นะ
อืม
ถ้าเราเชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวไบเดนจะสนับสนุนธุรกิจที่มันเป็นธุรกิจรักโลกเงี้ยเดี๋ยวมันตอนนี้มันก็จะมีหุ้นในกลุ่มที่เป็น เขาเรียกว่า Environment Lover อะ ESG พวกนี้ก็มีกองประเภทนั้นอยู่ที่เป็น SSF ก็ไปตามซื้อได้
อืมก็ถ้ามี position ที่เป็นพอร์ตไทยเยอะแล้วก็กระจายไปอยู่อย่างข้างนอกบ้างใช่ไหมอ่า
ใช่ ทีนี้อีกนิดนึงครับถ้าเกิดใครจะกลัวว่าไม่กล้าเข้าตอนนี้อ่ะรู้สึกว่าอย่างวันเนี้ย
ประมาณนี้
หลายๆประเทศรวมถึงไทยเองก็ลบไป 2 3 4% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครกังวลยังไม่กล้าตัดสินใจนะแต่ถึงเวลาจะต้องเสียภาษีแล้วเนี่ย
อืม
เข้ากองตราสารหนี้ก่อนได้นะ เพราะว่า SSF กับ RMF เนี่ยมันมีนโยบายที่เป็นพวกตราสารหนี้อยู่จะซื้อเป็นกอง Money Market หรือเป็นพวก Fixed Income อ่ะเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอปีหน้าค่อยสวิตช์เข้ากองหุ้นก็ได้
อืม อืมโอเคน่าสนใจดีอ่ะสวัสดีเพ้งด้วยครับ Hello Hello เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับพี่เพลง
สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะใช่ไหมอันดับเท่าไหร่นะอันดับ10ใช่ไหม
สิบ
T Trading Challenge เย้ อ่ะทำยังไงได้รางวัลทำยังไงได้รางวัลแชร์หน่อยเร็ว
<laughs> พี่ป๊อกมองหน้าแบบใช่สิ <laughs>
ผมเหรอ อ๋อป๊อกแทงขึ้นแล้วผมแทงลงผมแทงลง
อือหือ
เล่นลงเล่นลง ก็เลย
อ๋อช่วงแรกๆใช่ไหมโอเคที่ลงมาถูกทาง
ตาม ใช่ใช่ใช่
ไม่แพงมันเพิ่งมาเล่นลงแพงเพิ่งมาเล่นลงเดือนพฤศจิกาไม่เหรอ
ก่อนที่ตลาดมันจะแพงขึ้น
เล่นลง ใช่ใช่พฤศจิกเอ้ยไม่ใช่ดิกันยาตอนนี้ก็ลง
ตุลามันลงอยู่
ลง
เออ
ฮะ
วันนี้ก็ลงอยู่พรุ่งนี้ลุ้นเลยเนี่ยลบสัก50เลย
โอ้โห
อันนี้ ห่อพุทธมาเหรอ
LP มามีลองพุทอยู่เลย
อ๋อ
โอเคอ่ะไหนๆเพ้งมาแล้วทักทายเพ้งก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปถามอาจารย์ป๊อกนะครับรู้ได้ไงว่าเราอยู่บนดอยเฮ้ยปกติเพ้งอยู่บนดอยบ่อยไหม
อยู่บนดอยเหรอไม่ค่อยบ่อย
เอ้ยใส่แต่เพราะว่าเพ้งเทรดดิ้งภายในวันเนาะ
ไม่ค่อยผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยมันมีนะเคยนะแต่แบบถ้าเกิดอยู่บนดอยทีไรนะเจ็บหนักทุกทีอะ
อืม
คือเราจะแบบ
ก็เป็นบทเรียน
ตอนเราขาดทุนน้อยๆเราจะแบบเอ๊ะเดี๋ยวรอดูหน่อยรอดูหน่อยอย่างเงี้ยครับ สักพักเริ่มไม่ไหวเฮ้ยเยอะเยอะมาก เราเจ็บหนักทุกที ดอยจะพาเราแบบลงดอยหนักแรงทุกทีเลยอ่ะ
อืม
ผมเลยไม่ค่อยชอบอยู่บนดอยตัดเร็วๆดีกว่า
อ่ะ ก็ อืม อ่ะเป็นปรัชญาที่ดีขอบคุณเพ้งมากเพราะว่าได้เรียนรู้จากเพ้งหลายอย่างนะ trading ภายในวันมันก็มีเสน่ห์แบบของมันเนาะโอเคแล้วมันก็มีจุดดีเนาะแบบของมันเหมือนกัน
แสดงว่าจากอาทิตย์ที่แล้วมาอาทิตย์นี้จากอาทิตย์ที่แล้วมาวันจันทร์ไม่ได้ห่อใช่ไหม
พอจะแก้ได้
โอ้โห
ห่ออะไรมา
ขอดูโฮม
อ๋อบังเอิญดูโอ้โหมันแข็งกว่าตลาดน่ะ
แข็งไหมมันก็ลงนะแต่มันเด้งกลับมา
ก็ถือว่าแข็งไงคือถ้าเกิดลงแล้วมันไม่เด้งเขาก็เรียกว่าไม่แข็งก็เรียกว่าอ่อนไง
ไม่ทุนได้เปรียบด้วยกำไรจริงๆแล้วก็ผิดนะคือกำไรไม่ได้ขายหลายช่องก็เลยไม่เจ็บมาก
เออ
อื
แล้วถัวราคาเปิดเลย
ม โอ้แต่ดูโฮมแข่งกับตลาดเยอะเลยเก่งมาก
อืม
แข็ง
นะครับฝีมือที่บอก
ดูห้องแข็ง บ้านปูผมก็แข็ง
อืมอืม
อ่า เห็นด้วยเห็นด้วย
คือบังเอิญห่อตัวแข็งมาก็ถือว่า
รอด
คือไม่ใช่บังเอิญหรอก
มันมี
มันไม่ใช่บังเอิญหรอกผมว่าบางคือ
ดีจังเลย
เราไม่รู้ว่ามันจะเลือกเอาตัวไหนลงนะ
เราเลือก
โอ้โฮส่วนผมนี่แข็งอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้นิ่ง <laughs> ไม่ได้ทำอะไร
อ่ะ เกรงเหรอเกรง คิดไหม
<laughs>
อ่ะเฮียป๊อกดีกว่าเฮียป๊อกเฮียป๊อกช่วงนี้อากาศหนาวๆนี่อยู่บนดอยกันหรือเปล่าเนี่ย คิดยังไงครับช่วงนี้ครับ
คิดอะไรไม่ได้
<chuckles> อะไรเพิ่งลงวันแรกเลย
คิดอะไรอะ
<chuckles>
อะไรนะ
เพิ่งลงวันแรกอยู่เลย
ก็มันเพิ่งลงวันแรกแล้วจะให้คิดยังไงอะ
อืมคิดว่าจริงๆแล้วตลาดช่วงนี้เนี่ยมันจะ panic ไกลไหมนานไหม
ไม่
ไม่นานผมว่าไม่นาน
คือโดยส่วนตัวคิดว่าไม่นะอะไรเงี้ยก็
ไม่นาน
ไม่รู้ดีกว่า
เออได้
โอเค
งั้นผมขอลงถึงสิ้นเดือนนี้ก่อนแล้วกันนะ
คือตอนเนี้ยแท่งวันนี้มันเปิดแก็บทิ้งลงมาเนี่ยนะ
ไม่ปิดด้วยอ่ะโอ้โหยาวด้วย
มั น พรุ่งนี้มันคงไม่โดดขึ้นไปปิดแก็บบนหรอกมันก็มีแค่ถ้าสมมุติคุณคิดว่ามันจะปิดเขียวมันเปิดลงมาแล้วปิดครึ่งแท่งมันก็เป็น
โดดต่อ
rising sun เปิดลงมาแล้วปิดเต็มแท่งก็เป็น bullish engulfing นึกออกใช่ปะคือมันมีไม่กี่ท่าถ้ามันจะปิดเขียวแต่ถ้าสมมุติว่า
อืม อืม
มันเปิดขึ้นไปกลางแท่งแล้วมันปิดแดงต่อ ก็ต้องมองแท่งที่3ว่าอาจจะเป็น
อืม
T back hole
ลงอีก อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแท่งนี้มันตอบอะไรไม่ได้อะมันต้อง
อืม
wait and see อีกก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถามว่า ถ้าสมมุติให้ bias นะก็ bias ว่าพรุ่งนี้เนี่ย เปิดลงแล้วก็เด้งขึ้น
อืม
อืม
เพราะว่ามองว่าแนวเนี่ย880 800อะไรแถวเนี้ยเป็นช่วงแนวรับก่อนหน้าพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคือ มันตอบยากที่มันตอบยากเพราะว่าอันนี้มันเป็น unsystematic risk control ด้วยมันอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมากี่ 400-500 คนน่ะนึกออกปะ
อืม
มัน ตอบไงตอบไม่ได้ใช่ปะก็คือ
อืม
มันไม่อยู่ในการที่เราจะคาดการณ์ได้อยู่แล้ว
มันเป็นมุกเดียวกับตอนที่มีวัคซีนหรือเปล่า
อื
แต่ว่า
ม
ตอนมีวัคซีนมันก็ไม่มีอะไรเลยนะมันก็แค่บอกมี
อะไรนะ
อืม
วัคซีนมันพุ่งขึ้นมา200จุดเลย
ถูกถูก
<laughs> ตอนนี้มันบอกมี
อืม
ถูกถูก
500มี500มันกระโดดลงมาแล้วก็ปิดมิดด้ามเลย <chuckles>
แค่พี่กำลังรู้สึกว่าไอตอนที่ขึ้นมาก่อนหน้าเนี้ยมันก็ดูประหลาดดูมันไม่มีอะไรอ่ะ
อ่า
มันไม่เข้าในพี่แล้วกันใช้คำนี้ก่อนตอนเนี้ยก็ต้องบอกว่าเออค่อยเข้าระบบกูหน่อย
นั่นดิ
<laughs> ค่อยเข้าระบบกูหน่อยเพราะนั่นเองแต่ก็รู้สึกว่า ตลาดประหลาดช่วงนี้คือจริงๆก็บอกว่ารอลงมานานแล้วแหละก็คล้ายๆที่เพลงรู้แหละเขาคงรู้อยู่แล้ว
อืม
<laughs> ที่ชอบซื้ออะไรไว้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ลงสักทีไงจนกระทั่งพอมันกระชากลงมาก็รู้สึกว่าโอเคค่อยตามแผนหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็คิดเหมือนป๊อกว่าเฮ้ยมันประหลาดอะแต่ว่าพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเปิดลงเพราะว่าต่างประเทศวันนี้แดงหมดแล้วก็ราคาน้ำมันลงแรงไปนะ น้ำมันลงกี่เปอร์เซ็นต์เห็นยัง
อืม
ห้าหรือว่า
ยัง
เยอะ
เกือบ 5%
ตอนแรก
คือ
เหรอ
ผมก็คิดว่ามันจะไม่ลงจริงนะวันนี้สักพักหนึ่งมันเทแบบเอ๊ะมันบ่ายเทแรงรุนแรงมันถ้าจะเอาจริงแล้วว่า
เท่าไหร่เนี่ย ปตทเลยลงหนักเลยล่ะ
มันไม่ เออ
คือทีแรกก็คิดว่าไม่น่าจะลงเพราะว่าน่าจะทุกอย่างน่าจะยันไงปรากฏว่าโอ้โหเหมือนทุกคนหาเรื่องลงพร้อมกันอ่ะเอ้ยไหนๆก็ไม่มีจังหวะลงแล้วปล่อยตอนนี้แหละ
พอมาเห็นยุโรป อืมอืม อืม ใช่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 แล้วแบบ
อืม
พอมาดูยุโรปโอ้โหอะไรวะ <chuckles> ผมมาเห็นที่หลังโอ้โหมันลงกันหนักเลยวะ
เออยุโรปแม่งโดนทิ้งแบบจริงจังเลยเนี่ย
หนักมากอะอะไรงง
อืม
ก็เลยกล่าวว่าทุกคนที่แบบว่าเดี๋ยวรอโฮคริสต์มาสใช่ไหมทุกคนก็โอเคงั้นจังหวะนี้ไปเลยแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยกล่าวว่าพรุ่งนี้อาจจะ
อืมจริงๆมันเป็นไปตามคาดนะแต่มันบีบมากเลยมันเหลือวันทำการน้อยมาก
เออใช่น้อยมากเลย
เฮ้ยมันเคย
อืม
มีคนเก็บสถิตินะน่าสนใจดีเขาบอกว่าถ้าคุณเก็บสถิติเรื่องของปริมาณการซื้อขายของนักลงทุนต่างประเทศนะเฉพาะ December เลยนะเฉพาะ December เลยนะของทุกปี future นะครับ
อืมอืมอืม
ถ้าครึ่งเดือนแรกเป็น net buy ครึ่งเดือนหลังดัชนีไม่ลง ถ้าครึ่งเดือนแรกเป็น
อืม
net sell ครึ่งเดือนหลังดัชนียาวเลยยาวเลยคือแบบว่าซึมลงไปเรื่อยๆต่างชาติจะขายต่อ
ถ้า แล้วเดือนนี้ล่ะ
เขาเก็บย้อนหลังมาประมาณ10เท่าไหร่วะ10 14 15ปีนี่แหละย้อนหลังนี่แหละ
อืม
ก็ ป๊อปอยู่ประมาณ8ใน10อะ8ใน10ประมาณเนี้ย
โอ้ โอเค แต่อย่างนี้กลางเดือนกลางเดือนแรกนี่
ก็ครึ่งเดือนแรกเนี่ย
net buy ไหม
บาย
เน็ตเซล
net sell net sell
เซล
อ๋อเหรอ
ปีนี้ net sell เหรอ
ฝรั่งมันขายอย่างเดียว
ปีนี้ net sell December นะ December
อืม
ตายตาย ตายตายตาย
December sell เขาก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะซึมๆ แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นมันแบบมัน sideway ออกข้างไงราคาน้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาก็รู้สึกโอ้ใส่ปีนี้จะผิดเว้ย <laughs> ประมาณนี้
อ๋อ
พอปรากฏว่ามันก็มีเหตุกระชากลงใช่อย่างนั้น
อ๋อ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 
แต่ว่าวันนี้ต่างชาติบายนะ
อืม
ไม่เป็นไรเขานับแค่เฉพาะ15วันเขาพยายามไปทำสถิติมาว่าตรงไหนเป็น cut off
วันนี้ อ๋อ
ขอออกก่อนนี่ขอออกก่อนนะ5 วันนี้เองอะขอออกก่อน
<laughs>
อ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอดูกันแต่จริงๆแล้วก็คิดว่าถ้าลงมาลึกมากๆก็น่าจะเป็นคล้ายๆคล้ายๆป๊อกอ่ะคล้ายๆพีท ก็น่าเก็บนะพูดหลายตัวที่แบบว่าโอ้โหลงมาสลึกเชีย
อืม
แล้วก็ยิวก็ดีดีน่าสนใจ <laughs> สนใจ
ถูกถูกถูก
แล้วก็เล็งหลายๆตัวคล้ายๆพีทกันโอเค แล้วก็มองว่าปีหน้าน่าจะมีลุ้นอย่างที่ป๊อกว่าเหมือนกันแต่ว่าปีนี้ก็เดี๋ยวรอมัน เสด็จน้ำก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวใช้ option วางกลยุทธ์สนุกดีชอบชอบชอบช่วงนี้เข้าจังหวะ
อื
ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเข้าจังหวะเลยอมแดงตลอดทางจ้ะตามนั้น
ม
พรุ่งนี้จะฟื้นแล้ว
ก็โอเค
<laughs> ป๊อกยิ้ม
ก็ตามนั้นตามนั้นคือโวมันพุ่งโวมันพุ่งโวมันพุ่งโวอเมริกาก็พุ่งนะ
ชอบบีบแบบเหลือไม่กี่วันน่ะเหมือนเดือนที่ผม พลิกกลับมาเป็นบวกก็เหลือ3วันน่ะที่มันแบบ ที่ผมบอกอ่ะที่มัน ถูกทางแล้วอ่ะมัน3วันเราขายก่อน1วันเท่านั้นเอง ถ้าเราขายวันนึงนี่คือผมบวกขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆเลย
อืม อืม
<laughs> มันบีบนิดเดียว 2-3 วันแล้วเลิกเลย
หมายถึงเมื่อไหร่
อืม
ที่ตอนแข่งอ่ะ จริงๆผมต้องบวก 300% นะผมขายก่อนเร็ว1วันเท่านั้นเอง
อ
เหรอื
ม
<laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะแบบต่อเนื่องอีกวันไงคือมันจะปิดแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายอ่ะถ้าขายวันสุดท้ายที่ปิดซีรีส์อ่ะ
อืม
จะฉูดเลย
อืม
เราก็กลัวไง
ตามนั้น คือวันนี้มันลงแรงแหละมันก็เลยถูกกระชากตัว block trade ลงมาด้วยแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงบ่ายมันหนีออกกันไงมันก็เลยกลายเป็นว่าเทต่อ
เร็วเลย
คือเช้าๆเนี่ยก็ลงมา40อะช่วงบ่ายฟื้นยากฟื้นยาก
อืม
เช้าเช้า
เออ ผมคิดว่าจะแบบลงไม่ลึกเสียอีก
เสียคน ไม่ได้
นะเป็นว่าไงนะ
เช้ามาสตรีมมิ่งเสียไปประมาณเกือบชั่วโมงไงคือคน
วันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
คีย์ไม่ได้เลยไม่ได้ขาย ใช่ไหม
อืม
บ่นเต็มเฟซเลยผมเห็นแล้ว
ก็เป็นเรื่องของปกติของสตรีมมิ่ง
ผมคีย์ผ่านมือถือได้แต่ว่า ชอบอะไรไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ
ยังหลุดได้เลย
มันก็ไม่ได้อะไรแบบ
เขารับทราบแล้วเดี๋ยวเขาไปดำเนินการแก้ไขเรานอกเหนืออำนาจเรา
แล้ว หลายรอบแล้ว
<laughs>
หลายรอบมากอ่ะ
วันนี้มาคุยกันวันนี้มาคุยกันหลังจากไม่ได้คุยกันนานขอบคุณทุกคนเนาะ